When winter comes, I'll see you again. We'll be out till late, under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. My love, I send you kisses.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนคลับทุกท่านสบายดีไหมคะ คลิปวิดีโอนี้เผยแพร่ล่วงหน้า ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่วงหน้านะคะ ในเดือนธันวาคม ฤดูหนาวนี้ อาจารย์อยู่ที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มีท่านผู้ชมบ่นว่าอยากปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เปรมตัวเป็นๆ อยากเห็นหน้าอาจารย์ว่าตัวเป็นๆจะเสียงนุ่มนิ่มเหมือนในคลิปวิดีโอไหม หากว่าท่านผู้ชมอยู่ละแวกนี้ หรือมีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็มาพบอาจารย์ได้ที่นี่ค่ะ สอบถามพิกัดที่อาจารย์อยู่กับทีมงาน Tarottt Horo Channel ใน Facebook และ ไลน์ นะคะ ท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์ พิชิต เจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้ง เส้นทางจากเชียงใหม่ มาอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วหรือยังคะ ในสโลแกนว่า นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็นอ้วก <laughs> หมายถึง อาการเมารถค่ะ ตลอดเส้นทางจากเชียงใหม่ถึงปาย คุณจะต้องผ่าน เจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้ง หากว่าคุณผู้ชมมากับแฟน คราวนี้ล่ะ จะได้รู้กันว่ารักกันจริงไหม เขาจะดูแลคุณเวลาที่คุณอ้วกตลอดเส้นทาง หรือว่าทะเลาะกันตลอดเส้นทางกันแน่ หากว่าท่านผู้ชมเลือกเดินทางโดยเครื่องบิน ก็จะได้ประสบการณ์นั่งเครื่องบินเล็ก คุณจะตื่นเต้นตั้งแต่ขึ้นเครื่อง ตลอดเส้นทางบิน คุณจะเห็นวิวทิวทัศน์เบื้องล่างในรูปแบบ Bird Eyes ราวกับว่าคุณเป็นนก บินอยู่บนท้องฟ้าเลย พอถึงปลาย คุณจะได้สัมผัสดินแดนธรรมชาติสุดแสนโรแมนติก และวัฒนธรรมพื้นเมืองที่น่าประทับใจ แหล่งท่องเที่ยวหลายๆที่เป็นโลเคชั่นถ่ายทำภาพยนตร์หลายๆเรื่อง และในช่วงกลางคืน ยิ่งโรแมนติกใหญ่เลย คุณก็แต่งตัวสวยๆ จูงมือแฟนเดินเล่นที่ถนนคนเดินท่ามกลางลมหนาว ในช่วงปีใหม่นี้ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆนะคะ แต่ในโลกนี้มีความแตกต่าง ไม่ได้สมบูรณ์แบบหมดทุกอย่างแน่นอน ในช่วงเวลาปีใหม่ ก็ใช่ว่าจะมีความสุขกันทุกคน ท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรในช่วงปีใหม่ ก็เหมือนกับทุกๆวัน คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือสุข คุณมีอาจารย์อยู่ข้างๆ เป็นเพื่อนคุณตลอดนะคะ เอาละค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นหมวดทำนายความรักความสัมพันธ์ สิบสอง ราศี โดยสองสำรับไพ่นี้ Romantic Tarot และ The Romance Angels ทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ให้แก่ สิบสอง ราศีค่ะ ให้เกียรติชาวราศีกันย์ค่ะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ ชาวราศีกันย์คะ มาดูกันนะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปขอหยิบไพ่แทนชาวราศีกันย์นะคะ ได้ไพ่มาครบแล้วนะ ขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเถิด ขอเปิดหน้าไพ่ก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกันย์นะคะ เปิดหน้าไพ่มาครบทุกใบแล้ว เริ่มอ่านและตีความหมายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้ชาวราศีกันย์ฟังเลยนะ สถานการณ์ปัจจุบันชาวราศีกันย์ ไพ่ใบนี้ แฟนคลับของอาจารย์ พอเห็นไพ่ใบนี้ รู้เลยหรือเปล่าคะว่าไพ่ใบนี้ ชื่อของเขาคืออะไร ชื่อน้ำผึ้งขม ไพ่ใบนี้หมายถึง ความรักเนี่ย ยังคงอยู่กับเรา อยู่พร้อมกับปัญหาที่เกาะอยู่ตรงไหล่เรา หายใจลดต้นคอเราอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน รักไปช้ำไป แล้วทำไมอาจารย์ถึงเรียกว่าน้ำผึ้งขม ความรักเปรียบเหมือนน้ำผึ้ง ที่จริงมันควรที่จะหอมหวานเวลาที่ เอ่อ เราลิ้มรสน้ำผึ้ง แต่เมื่อเวลาที่ความรักของเรามีอุปสรรคและปัญหา น้ำผึ้งที่เคยหอมหวาน ในตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามันขมคอเสียแล้ว ราวกับว่าเป็นยาพิษ รักไปช้ำไป อันเนื่องมาจากว่า กรณีที่จะรักไปช้ำไปเนี่ย คือเรายังไม่มีความเข้มแข็งที่จะร้างลาเลิกลา แม้ว่าความรักจะมีอุปสรรคปัญหา ก็ตามที เราก็เดินหน้าต่อไป และหวังว่าวันเวลาจะช่วยเยียวยา วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ไพ่ใบนี้ ท่านผู้ชมมองดูแล้ว อาจารย์แทบไม่ต้องอธิบายใดๆเลย ไพ่โรแมนติกทาโร่เนี่ยเป็นไพ่สมัยใหม่ ผู้ที่สร้างไพ่และก็จิตรกรร่วมมือกันสร้างไพ่ขึ้นมา ภาพที่วาดปรากฏหน้าไพ่เนี่ย เพราะว่าเป็นไพ่สมัยใหม่ จึงวาดภาพให้เห็นอย่างชัดเจน และเมื่อนักอ่านไพ่ทาโร่อ่านเพิ่มเติมให้ ท่านผู้ชมเข้าใจเหมือนฟังนิทานเลย ไพ่ใบนี้จะเห็นว่าผู้ชายเนี่ยอยู่ตรงกลาง มีผู้หญิงขนาบข้างซ้ายขวา แต่สังเกตให้ดี ผู้หญิงใส่เดรสสีเหลืองเนี่ยกำลังยั่วยวน ด้านหลังเนี่ยมีโคมไฟ ส่วนผู้หญิงใส่เดรสสีแดง จ้องเขม็งมาที่ผู้หญิงใส่เดรสสีเหลือง ราวกับว่า โอ้โห อาฆาตมาตร้าย อยากที่จะกำจัดผู้หญิงใส่เดรสสีเหลืองเนี่ย ให้ เอ่อ หายไปจากเส้นทางความรักเลยทีเดียวเชียว เพราะขืนให้อยู่เนี่ย โคมไฟที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจุดกันติดสักวันหนึ่งแน่ๆนะคะ ต้องพยายามรีบกำจัดออกไปจากเส้นทางชีวิตรักของเราเสีย ดังนั้นไพ่ใบนี้หมายถึงว่า อันความรักในครั้งนี้ ก็คือเรารู้แล้วว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาจากประเด็นปมปัญหาใด เราต้องการขจัดจัดการ ต้นเหตุของปมประเด็นปัญหานี้ค่ะ ท่ามกลางปัญหามากมาย ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความเหนื่อยล้า นะ สิ้นหวัง บังเกิดขึ้นมาทันทีค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะ ในแต่ละวัน บางวันก็ทุกข์ เสียใจ เหนื่อยล้า กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด เพราะว่าอะไร ปัญหามันจัดการไม่ได้เสียที ที่อาจารย์บอกว่ารักไปช้ำไป ก็ก็สามารถที่จะทำให้คนเราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้ากับอุปสรรคได้นะคะ แต่บางวันก็คุ้นคิดค่ะ คุ้นคิดว่าการที่เราต้องมาแบกความทุกข์ไว้แบบนี้มันคุ้มไหม การที่เรายังคง เอ่อ เก็บรักครั้งนี้ไว้ แม้ว่ามันจะสร้างปัญหาให้เรา โอ้ย ทุกข์ทรมานเนี่ย คุ้มไหมที่เรายืนอยู่ณจุดนี้นะคะ กำลังคิด กำลังคิดนะ ความสัมพันธ์ เดี๋ยวก็เอาชนะกัน ไพ่ใบนี้คือต้องการจะเอาชนะ การเอาชนะนี้หมายถึงว่าอยู่บนความคิดเห็น อยู่บนทัศนคติและมุมมองของคนที่ต้องการเอาชนะนะคะ บางครั้งก็ต้องการเอาชนะ และเวลาที่เอาชนะคือไม่มอง ไม่มองอะไร ไม่คำนึงอะไร เราคิดว่าอย่างไรที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราก็คิดว่านี่แหละสิ่งนี้ถูกและใช่ พอถูกและใช่เสร็จแล้ว เราจะต้องชนะ เขาจะต้องจำนนในเหตุผลของเรา และบางทีก็ยื่นจิตมิตรไมตรี แต่วันไหนที่โกรธโมโหขึ้นมา เอาดาบฟันเลย บางครั้งก็เอาชนะนะ คัดค้านกัน บางครั้งก็ยื่นจิตมิตรไมตรีต่อกัน สรุปแล้วต้องใช้คำพูดว่า เดี๋ยวก็ทะเลาะ เดี๋ยวก็ดีนะ ต่อมาค่ะ ปัญหาคืออะไร ไพ่ใบนี้ เวลาที่เราจะสงบศึก เวลาที่เราจะจัดการเรื่องราวต่างๆ ให้มันราบคาบเนี่ย วิธีการก็คือความคิดของเรานี่แหละ เราต้องใช้ความคิดที่สร้างสรรค์ มาจัดการเรื่องราวต่างๆ ให้มันหยุดและสงบลง แต่ไพ่ใบนี้มาอยู่ในตำแหน่งของปัญหา ก็คือไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งรอบข้าง ให้เอ่อยุติและสงบลงได้เลย ดังนั้นชาวราศีกันย์ลองย้อนนึกดูว่า ถ้าเราจะควบคุมให้สถานการณ์รอบข้างเราทั้งหมดเนี่ย แบบสงบศึกดีๆเนี่ย เราต้องจัดการตัวเราให้ได้ก่อนค่ะ ไพ่ใบนี้ ไม่ต้องพูดมากเลย เห็นภาพ ท่านผู้ชมเข้าใจความหมายไพ่เลย หากว่าไพ่ใบนี้มีอิทธิพลก็คือ คิดแต่ว่า เนี่ยเราโดนกระทำ เราโดนกระทำ เราโดนกระทำจากไหน คู่ของเรานอกใจเรา คู่ของเรานอกใจเรา คือเราท่อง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  แต่สิ่งเหล่านี้ค่ะ ไว้ในใจอยู่ตลอดเวลา จักรวาลจึงบอกว่า ถ้าเรา นะ โกรธ โมโห จากการที่เราเสียใจ เราเจอเรื่องที่ทำให้ผิดหวัง ที่ทำให้เราเหมือนกับอกหักอะ เจ็บปวดร้าวรานเสียใจ เราอยู่แต่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่ดีแน่ เส้นทางชีวิตน่ะมันยาวไกล คนที่จะราบรื่นเนี่ย ล้านล้านคนเนี่ย มีกี่คนที่เขาจะอยู่แบบราบรื่น ทุกคนมองหน้ากันน่ะมีปัญหากันทั้งนั้น เราเข้าใจสัจธรรมว่า เราก็คือคนหนึ่งที่มีปัญหา แล้วแก้ไขไป สรุปไพ่สามใบ ไพ่ใบนี้พายเรือวนอยู่ในอ่าง ฟื้นฝอยหาตะเข็บ ถามตัวเราว่า รักครั้งนี้ในที่สุดแล้ว เราตกผลึกในใจได้แล้วหรือยังว่า จะอยู่หรือจะไป จะให้เขายังอยู่ในชีวิตเราไหม หรือเลิกลากันซะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่พร้อมที่จะร้างราเลิกลา ก็หยุด หยุด เอ่อ ควานหาว่าใครผิด แต่ ให้หาทางแก้ไข เพื่อ ให้สถานการณ์ดีขึ้น ไพ่ใบนี้ ทะเลาะกันบ้านแตกแค่ไหน ก็ยังมีสายใยบางๆ ที่ยังไม่ ยังไม่เลิกลากัน นั่นไง ถึงได้เป็นไพ่น้ำผึ้งขมนี่ไงคะ ไพ่น้ำผึ้งขม รักไปช้ำไป ก็เนื่องมาจากว่า ยังตัดกันไม่ขาด สุดท้าย ไพ่ใบนี้หมายถึง ให้คุณหาวิธีการใหม่ที่จะอยู่ร่วมกันต่อไปค่ะ ถึงได้บอกว่า เลิก เลิกพายเรือวนอยู่ในอ่างค่ะ ให้พยายาม คิด นะ คิดหาหนทางใหม่ แบบเดิมไม่ประสบความสำเร็จละ ไม่สามารถพยุงความรักของเราได้แล้ว แบบเดิมอาจจะทำให้เราและคู่ของเราเนี่ย มีปัญหา ดังนั้นหาหนทางใหม่ค่ะ และไม่ใช่สำรองไว้แค่หนทางเดียวด้วยนะ สอง สาม สี่ ห้า คิดไปค่ะ หาทางให้ได้ เพื่อที่จะทำให้เราอยู่ต่อไปได้ หากว่าคุณยังคงที่จะมีรักครั้งนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาขอพรเทพคิวปิดนะ ขออำนาจเทพคิวปิดเทพแห่งความรัก โปรดแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกันย์ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเถิดเทพคิวปิด จะแนะนำให้แก่ชาวราศีกันย์ว่า ชาวราศีกันย์ได้ไพ่ใบนี้นะคะ Worth waiting for ค่ะ ในตอนนี้ ชาวราศีกันย์คะ ความอดทน เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด มันจะคุ้มค่าแห่งความอดทนนี้ จะคุ้มค่าแห่งการรอคอยค่ะ ในขนาดนี้ คุณอยู่แบบรักไปช้ำไป แต่การที่อยู่รักแบบรักไปช้ำไป ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณเอาชนะกัน ด้วยความก้าวร้าว คุณจะต้องพยายาม เป็นแบบเมจิกเชียน น้ำขุ่นเอาไว้ข้างใน น้ำใสเอาออกมา อย่าได้พูดถึงนะว่าใครผิด อย่าหาคนผิด อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ เรื่องราวอะไรที่ทะเลาะกันแล้วหาบทสรุปไม่ได้เนี่ย เลิกยุติ อย่าเอ่ย บอกตัวเองไว้เลยว่าเป็นกฎเหล็กว่า อย่าไปแตะเรื่องราว ที่มันทะเลาะกันแล้วไม่สามารถเคลียร์กันได้เลย เมื่อคุณไม่ไปแตะ จะดีขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้น และพยายาม หาวิธีการที่จะอยู่ร่วมกันแบบใหม่ๆ เช่น เรื่องอะไรที่ทำให้คู่ของเราไม่พอใจเราก็อย่าทำ แม้ว่าสิ่งนั้นจะฝืน ฝืนใจเรา แต่คุณต้องถามตัวเองว่าก็รักเขาไม่ใช่หรือ เมื่อรักเขาบางอย่างเราต้องสูญเสียความเป็นตัวตนของเราบ้าง และไพ่ใบนี้ คุ้มค่าแห่งการรอคอย นะคะ ตั้งใจ รูปภาพเนี่ยจะเป็น แองเจิล ก็คือ เอ่อ เทวดาประจำตัวคุณน่ะ จะช่วยเหลือคุณ แต่นั่นหมายถึงว่า คุณก็จะต้องพยายามมองสิ่งต่างๆไปในด้านบวก และกระทำ สิ่งต่างๆ เพื่อส่งเสริมความรักของคุณด้วยนะคะ หากว่าคุณไม่ได้ทำเลยนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งไม่เว้นแต่ละวัน ใครก็ช่วยไม่ได้ เอาความดีซื้อใจกัน แล้วในที่สุด จะคุ้มค่าแห่งการรอคอยเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีกันย์ ได้เอ่อเจอเรื่องราวดีๆ เหมือนกับไพ่ใบสุดท้าย ที่คุณได้ worth it worth waiting for คุ้มค่าแห่งการรอคอยนะคะ เข้มแข็งนะคะ ชาวราศีกันย์ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วพบกันเดือนหน้า